เอาออกมาแล้วสเมียอยู่พังสเมียวาปีอยู่พังแห่งกูเนาะ ตอนนี้กำลังเจ้า ตีแห้งแซงข้างโค้งมาแล้วเอาพี่น้องสเมียว่าจังไดสเมียสีนี้บ่หรือสีตามเอาวาปีเด้ วาปีมาแล้ววาปีก็ขุด เอาขุดสเมียก็ขุดคือกันเออ
แพ้ไผเอามือนี้แพ้เลยเนาะพี่น้อง
เอาสเมียต่อไว้ไปสิน้องไว้
บึงค้ามลองหนึงแล้วพี่น้องแต่ว่าสิขึ้นไปสิ่งอีก
เอาว่าจังไดสเมียเอาขุดได้หรือบ่สีน้ำหรือสีบ่น้ำสีใกล้หรือสีมาตามหลังเนาะ วาปีว่าจังไดวาปี เขาโค้งเลยเนาะสเมียตามมาติดๆเลย
สเมียเพิ่นว่าสเมียมาแล้วพี่น้อง
เอาสเมียบึดจำบึดบึดบึดเอาสีไปวาปีกับบ่น้อยนาคือกันเด้อ
มาเบิ่งแอด มาเบิ่งแอดเชียร์เฮือน
เอาวาปีขุดมาแล้วนำ สเมียกับบ่น้อยนะเอาสเมียขุดเรื่อยๆต่อหัวเรือแล้วสเมียมาแล้วสเมียสิมาก่อนหรือสิตามหลังวาปีว่าจังไดวาปีอยู่พังแกกูว่าจังไดพร้อมสิเอาใส่หรือบ่ถ้าบ่พร้อมปล่อยให้สเมียเนาะ ว่าจังไดวาปีเฮา เฮ้ยสเมีย
หัวขึ้นมา
เลย เอา เบิ่งแล้วสเมียน่าจะไล่วาปีมาเนาะวาปีนี่ ได้หรือบ่สเมียตามออมจีทันหรือบ่เนาะ เอาวาปีตามโอ้ วาปีเดือบขึ้นมาสเมียเดือบขึ้นมาเอาขอหัวเฮือแล้วทันหรือบ่เนาะสเมียไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาเข้าขึ้นมาเข้าขึ้นมาวาปีนำ เข้าไปว่าจังไดสเมียทันบ่สเมียทันบ่สุดท้ายบ่ทันเนาะ วาปีเข้าเส้นไส้ไปก่อนแล้วสเมียเบิดโอกาสที่สิไลเนาะเข้าเส้นไส้ไปแล้วสเมียเบิดจิตไปสิ่งที่หนึ่ง รอบต่อไป วาปีกับแข่งกูซิงชนะเลิศที่หนึ่งเนาะ ฝากส้มฝากเสียฝากกดไลค์กดแชร์นำกันเนาะ สเมียเฮาสเมียต้องอกหักงานนี่แซมก็บ่ได้เป็นเจ้าภาพเองบ่ได้แซมเนาะ เสียให้วาปี วาปีเฮาคือว่าเก่งเนาะ วาปีได้แซมสองสนาม สนามวาปีและสนามสเมีย
มันหลงข้ามข้ามคือกัน ข้าม